เอาเลยครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเซิร์ฟ ผมกดเข้าเซิร์ฟอะไรวะ น่าจะเป็นเซิร์ฟจัดอันดับครับ แต่ก็มาวันนี้ผมยังไม่ได้เข้าเกมเลย แล้วก็ มาตอนที่มันจะชิงเหรียญพอดีแล้วก็มาหาอะไรเล่นสักหน่อยนะ ตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่10 นาทีเลยครับ เดี๋ยวเราก็มาฟาร์มทำลูกซองก่อนละกัน แล้วก็มาหาพิมพ์หาตี้ดู นี่ ตอนนี้ก็เปิดรับตี้ละ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะมีคนเชิญผมเข้าตี้ปะและถ้าไม่มีแล้วก็ไปด้วยลูกซองเลยครับเนี่ย แต่มันก็น่าจะมีแหละ ตอนนี้เราก็มีตี้แล้วครับ มันก็มีคนเชิญมาเนี่ย แล้วก็ไม่ต้องไปด้วยลูกซองละ แล้วก็น่าจะมีปืนหนักใช้เนี่ย แล้วก็ได้เตียงมา นี่ ตอนนี้ผมก็ทำปืนลูกซองมาเลยครับ แล้วก็มีปืนใช้อยู่ มาแล้ว และพวกนี้ก็มีในตี้ก็3คนนะ ก็น่าจะมีแค่นี้แหละ มา นี่ของครบเลยนะ ตอนนี้เราก็มีของเล่นเลยครับ ก็มีชุดไทเทเนียมเลยก็ มีปืนหนักใช้ แค่นี้ก็เหลือเฟือละ เดี๋ยวผมก็มาใช้ปืนในนี้ละกันเนี่ย M7 นี่ แล้วก็จะได้ชิงแล้วนะ แล้วแคมป์พวกนี้มันก็อยู่ใกล้ airport ด้วยครับ เดี๋ยวถ้าเหรียญตกตรงนี้ผมว่าก็สวยเลยนะ มันก็อยู่ติดเมืองเลยเนี่ย แล้วก็มารอดูว่าจะตกที่เมืองไหนกัน ตอนนี้ก็เหลือ3นาที เดี๋ยวมาหา scope ใช้ก่อนครับ ตอนนี้เราก็ใช้คูณ4เนี่ย แล้วก็ใช้ red dot พอ นี่ มาดูกันครับว่าจะตกที่เมืองไหนกัน ขอให้เป็นเมืองใกล้ๆพอนะ ตอนนี้7วิ ถ้าเป็นท่าเรือก็พอได้อยู่ครับ แล้วก็วิ่งไปได้นะ เฮ้ยว่า แล้วก็ตกที่ airport ครับ ก็
Nice.
ใกล้บ้านเราเลย ตรงแคมป์นี้เนี่ย แล้วก็ไปวิ่งกดก่อนแล้วกันนะ ของจริง ผมไม่ต้องไปไกลเลยครับ วิ่งออกบ้านไปก็ถึงเมืองแล้วเนี่ย เดี๋ยวไปกดก่อนแล้วกัน แล้วกดไวแล้วก็จะได้ไวนะ เดี๋ยวคนมันก็จะมาเยอะไง เอ๊ะ แล้วอีกเหรียญหนึ่งก็นิวเคลียร์ครับ แต่เราก็เอาตรงนี้พอละ airdrop อยู่ข้างหน้าเรา ตอนนี้ก็ทางสะดวกครับ มันก็ยังไม่มีชื่อนะ เดี๋ยวผมไปกดก่อนแล้วกัน ตอนนี้ก็ยังไม่มีคนมานะ โอเค เราก็กดละ นี่ ระหว่างนี้เราก็ไปแอบอยู่แถวนี้แล้วกันครับแล้วก็มารอดูว่าจะมีคนมาปะ แล้วเราก็ค่อยยิงนะ ตอนนี้ฝั่งพวกนี้ก็ไม่มีรถด้วยเนี่ยแล้วก็คงต้องวิ่งเอาแต่ก็ไม่เป็นไรครับมันก็มีแคมป์อยู่ใกล้ๆนะ เดี๋ยวถ้าผมตายแล้วก็เกิดมาใหม่ได้อยู่ แล้วก็อยู่ในแถวนี้เลย ตอนนี้ก็อีก10 นาที เดี๋ยวมันก็ต้องมีคนมาครับแล้วก็ หาจองที่เล่นเลยนะ แล้วก็มีรถถังด้วยเนี่ย ถามจริงตอนนี้มันก็ไม่มีคนมาเลยครับ สักคนก็ยังไม่มาเลยนะ อะไรวะเนี่ย แล้วแอร์ก็ไปหลายนาทีเลยครับก็น่าจะใกล้เปิดเลยนะ แต่สักชื่อหนึ่งก็ยังไม่มาเลยเนี่ย ผมว่ามันก็น่าจะไปที่นิวเคลียร์กันก็มันมี2เหรียญไง แล้วเหรียญนี้โคตรเงียบเลย เราอดจริงเลยครับ แต่ก็มารอดูเผื่อว่ามันกำลังมานะ เดี๋ยวมาแอบอยู่แถวนี้ละกัน จะมีมาไหม นี่เงียบเลย ไม่มีมาจริงว่ะ มาแล้วก็เรียบร้อยครับแล้วก็ได้เหรียญแบบฟรีๆนะ ไม่ต้องไปชิงกับใครเนี่ยไม่มีคนมาเลย เดี๋ยวผมจะไปวิ่งไปอีกเมืองแล้วกันครับก็เป็นที่นิวเคลียร์นะ อันนี้พวกนี้ก็ได้เหรียญละ เราแทบไม่ต้องยิงเลย มาวิ่งกดเลยก็รอเอาเลยก็ได้เหรียญเฉยเลย มาเดี๋ยวก็ไปนิวเคลียร์ครับไม่รู้ว่าจะทันเปล่า แต่ก็ขอวิ่งไปผมว่าจะได้ยิงนะ อย่างเอาเซิร์ฟโคตรเงียบเลยตรงนี้เนี่ย แล้วอีกเหรียญหนึ่งก็มีคนได้ไปแล้วว่าจบจัดเลย แล้วผมไปไม่ทันนะ ไม่มีคนมาเลยอะ ของจริง ตอนนี้ผมรอยิงเลยครับแต่ก็ไม่มีคนมาเลย แต่ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าอีกเหรียญหนึ่งที่พวกเราได้มาเนี่ยมันจะมีคนมาปะ นี่ เดี๋ยวมันก็น่าจะมีคนมาไล่ตามเหรียญนะ เดี๋ยวกลับไปดูแถวแคมป์แล้วกัน ตอนนี้ยังไม่ได้ยิงใครเลยเนี่ย ดูดิเริ่มมีเสียงปืน ไม่รู้ว่ายิงใคร เอาว่าตอนนี้มีหลายชื่อมากครับแล้วก็มีรถหลายคันเลยนะ ของเจ๋ง แสดงว่าพวกนี้เนี่ยมันก็น่าจะไปอีกเหรียญหนึ่งก็ไปที่นิวเคลียร์นะ แต่พอมันได้เหรียญมันก็มาตรงนี้เนี่ย แต่ก็มา เราจะได้ยิงแล้วครับทีนี้ นี่ ตอนนี้เหรียญก็น่าจะเข้าแคมป์เลยครับที่พวกนี้ได้เนี่ย แล้วก็ น่าจะได้เหรียญมา แล้วก็ที่เหลือก็แค่ยิงพวกนี้เนี่ย เดี๋ยวมันก็จะปล้นเหรียญไปนะ ดูดิ เฮ้ยแล้ว damage ไม่เข้า ตอนนี้ผมหน่วงมากเลยว่ะ ดูดิ เสียงรถก็ได้ยินบั๊กครับ ผมจะตายไหม อ๋อ เสียงนี่อย่างหลอนเลย ตอนนี้บอกคนในทีมครับให้มา raid build ตัวเองก่อนเนี่ย เพราะว่ามันก็เป็นเซิร์ฟจัดอันดับนะ เดี๋ยวมันก็จะ raid ไป ปะแต่ระหว่างนี้เราก็ต้องคุ้มกันเลยครับ ตอนนี้มันก็มา2คันรถนะ และบนแคมป์นี้ก็มีเนี่ย ดูดิ มาเซ เราจะได้บวกแล้วครับ เมื่อกี้นี้อย่างเงียบเลย เฮ้ย แล้วมันขับรถมาอ้อมมาหลังผมเนี่ย แล้วเสียงผมก็บั๊กนะ ลงมาสา แล้วก็เรียบร้อยครับ แต่ว่าเสียงผมนี่โคตรบั๊กเลย นี่ผมต้องไปรีเกมก่อนนะ แต่ว่าจังหวะนี้ไม่น่าทันละ เพราะว่ามันก็ถมเราอยู่เนี่ย เฮ้ย เอาว่า นี่ไง ไม่ได้จะ raid ครับ แต่ก็ผมบอกให้ raid build แล้วนะ มันก็ทำอะไรไม่ได้เลยครับเนี่ย เอาเซ เฮ้ย ยิงบ้องมา แล้วพวกมันก็หลายตัวเกิน บนแคมป์ก็มีครับ ดูดิ แล้วก็ในรถก็มี ตอนนี้ผมจะยิงรถไม่ได้ครับ เพราะว่ากระสุนน้อยเนี่ย เดี๋ยวเราผมได้กระสุนเดี๋ยวเราก็ยิงนะ แล้วก็ปล่อยมันก่อนแล้วกัน เอาเด้ และผมก็ยังไม่ได้ใช้ชุบเลยครับ เดี๋ยวถ้าเราล้มเราก็กดใช้เลยนะ นี่ บอกว่ามีเดือดแน่ พันแผลแป๊บหนึ่ง ตอนนี้มันก็2คันรถเลย แล้วก็มีบนแคมป์ด้วย ตอนนี้มันก็ยังรออยู่แถวนี้ว่ะ แสดงว่ามันจะเล่นเราให้ได้ครับ สวย และผมก็ได้กระสุนมาละ มาดิ ได้ยังไง เมื่อกี้ที่ไม่มีกระสุนนะ ก็เลยไม่ยิง เอาเด้ อยู่ในรถใช่ไหม ตอนนี้ก็ไฟลุกเลยครับ และก็เรียบร้อย ร่วงไป แล้วก็มีรถมาอีกเลยนะ อีกคันนึง เราเนียนอยู่ เฮ้ย ขับทางนี้ว่ะ เฮ้ย โอ้โห สวย เมื่อกี้เป็นล็อกตัวล่างครับ ดีที่ยิงตาย เอาเส ล้มไปแล้วสินะ แล้วก็ชุบไปเข้ารถครับ พอดี ตอนนี้ก็อยู่ในรถนะ แล้วก็ดึงน้ำมันมาละ บอกเลยว่ามันเสร็จเรา ตามมาเลยเพื่อน แล้วก็เรียบร้อยครับ ตายไป เอ๊ะได้ของมา ดูดิ แล้วก็มีลูกบ้องด้วยครับโอ้ย ใจเย็น เกือบตาย เดี๋ยวพันยาก่อนละกัน ตอนนี้ได้ลูกบ้องยิงรถมาเนี่ย แต่ว่าผมไม่มียาว่า เราจะตายไหม เลือดก็เหลือแค่นี้เนี่ย มาดิ เอาไปกิน นี่ไง โดนไหม นี่ เมื่อกี้แถวนี้ก็ผมยิงตายนะ นี่ไง มียาปะ อะไรก็สวย เราได้ยามา ไปฉีดยาก่อนแล้วกัน นี่ เมื่อกี้รถพวกมันก็พังไปเลยครับ2คันเนี่ย แล้วก็ยิงไปแล้วนะ เดี๋ยวมันก็ต้องมาใหม่แน่ครับ ระหว่างนี้เราก็เตรียมพร้อมก่อน แล้วก็ฉีดยาไป นี่ แต่ผมก็ได้ลูกบ้องมาละ แล้วก็ยิงได้แล้วครับทีนี้เนี่ย นี่ไงจะพันยาใช่ไหม เรามีคูณ4อยู่ แต่ก็ยังมีตัวบนแคมป์ครับ เมื่อกี้ผมยังได้ลูกบ้องมา อย่างนี้เราก็ต้องทักทายสักหน่อย นี่ เอาไปกิน โดนไหม แล้วก็เรียบร้อยครับ โดนด้วย เดี๋ยวไปเก็บของกันแล้วกันนะ ตอนนี้ผมได้ปืนมาหลายกระบอกเลย แล้วก็ไปเก็บก่อน แล้วกระเป๋าก็เต็มแล้วว่ะ ไอ้กล่องนี้เนี่ย มาพร้อม ตอนนี้ก็โยนของไปเลยครับ มา เฮ้ย มีเสียงหุ่นยนต์ว่า อย่าบอกว่ามันขับหุ่นยนต์มานะ นี่มาแล้วว่า เอาดิ ผมมีลูกบ้องอยู่ เอาไปกิน และดูทรงมันก็ไม่น่ามีไอ้นี่ครับ ไอ้ลูกบ้องยิงคนเนี่ย มาซะ มันน่าจะมีแค่ปืนกลครับ อย่างนี้ก็เสร็จเรา และก็เรียบร้อยตายไป เฮ้ย เอาว่า มาแต่นี้เราก็ยิงคนขับหุ่นตายเลยครับ เดี๋ยวผมมาพันยาก่อนแล้วกัน และมียาปะ แล้วก็เรียบร้อยครับ ไม่มียา อย่างนี้ก็ต้องมารีเลือดนะ แล้วก็เกือบตายเลย โอเค และคนในตี้เราก็ไปขับหุ่นละ อย่างนี้เราก็ได้มาครับ นี่ สวย เอาเด้ เดี๋ยวไปยิงต่อครับ ตอนนี้มันก็มีคนอยู่บนแคมป์นี้เนี่ย มันก็ยิงเราอยู่ นี่ผมว่ามันก็ต้องมีมาอีกแน่นะ เมื่อกี้มันขับหุ่นยนต์มาก็ตายไป แต่ที่พวกนี้มันไม่ลงมาเลยว่ะ มันก็อยู่แต่บนบ้านนะ มาแต่เราก็ปล่อยมันดีกว่าครับ มันไม่ลงมาแล้วก็ปล่อยไป ตอนนี้พวกนี้ก็น่าจะเอาเหรียญกลับบ้านเลยครับ เห็นเอาหุ่นยนต์มานะ เดี๋ยวเราก็ต้องมาคุ้มกันครับ เพราะว่าตรงนี้ก็มีตัวเนี่ย มันก็อยู่บนแคมป์นะ นี่ น่าจะเอาเหรียญออกมาเลยครับ เฮ้ย เอาว่า แล้วก็มีตัวนี้มา อีม้าบิน เอามันเด้ แต่พวกนี้ก็อยู่บนแคมป์ไม่ลงมาเลยนะ แล้วก็ปล่อยไปดีกว่าครับ เฮ้ย แล้วเหรียญไปแล้วว่าไม่รอเราเลย และเมื่อกี้มันก็มีไอ้ม้าบินด้วยนะเดี๋ยวมันก็ไปดึงน้ำมันครับแล้วก็จะโดนยิงเอา ป่ะเราก็ต้องไปตาม มาเซ ไม่รู้จะทันเปล่ามันก็นำหน้าไปละ
Follow me.
มา
Follow me.
ไม่รู้ว่าบ้านอยู่ไหนนะ เฮ้ยแล้วก็เรียบร้อยว่า และคนถือเหรียญตาย อยู่ข้างหน้าเราครับ เฮ้ยเอ้า อย่าบอกว่าหลุดนะ จบเลยครับ จะทันปะเนี่ย ผมว่าผมไม่น่าทันละ แต่เมื่อกี้ตอนที่ผมขับหุ่นมามันก็มีคนมากับผมอยู่ ไม่รู้ว่าเขาจะยิงได้เปล่า และผมจะตายไหม แล้วก็สวยครับผมไม่ตาย นี่ แต่ว่าเหรียญไม่อยู่ที่พวกนี้แล้วว่ะ ผมว่าน่าจะตายไปเลยครับ นี่ไง แล้วก็จบว่ะผมไม่น่าหลุดเลย ผมหลุด ช่วยไม่ทัน แต่ว่า แต่จังหวะคนที่ผมตายเมื่อกี้เนี่ยผมก็รีบเร่งสปีดเลยนะ กะว่าจะไปยิงครับแต่ก็ที่ไหนได้มาหลุดซะก่อนเลยเนี่ย แล้วก็ทำอะไรไม่ได้เลยนะ แต่ก็เรียบร้อยเลยครับนี่แต่พวกนี้เขาก็เสียเหรียญไปละ
Follow me.
ผมก็หลุดไงถ้ามีผมก็ยิงได้อยู่ ป่ะแต่ก็วันนี้ครับเซิร์ฟนี้ก็มา หาลงเซิร์ฟเลยก็ไปช่วยชิงเหรียญนะแต่ก็ได้เหรียญมาอยู่แต่ระหว่างที่พวกนี้จะย้ายเหรียญก็
Follow me.
น่าจะโดนยิงไม่รู้ว่าใครยิงเนี่ยผมก็หลุดซะก่อนไงเดี๋ยววันนี้ก็แค่นี้ครับไว้เจอกันใหม่สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับทุกคนไปก่อนละ
Follow me.